อันนี้เป็นโซนอะไรนะครับอาจารย์
โซนไม้อนุบาล แล้วก็โซนที่
ไม้อนุบาล ไม้อนุบาล
แล้วก็ อันนี้เสียบติดแล้วแต่ต้องพักร่มไว้ก่อนสักระยะหนึ่งให้แข็งแรงดี
นี่ครับมาดู อันนี้คือ
มะขามแคะ
อ๋อรุ่นเมื่อกี้แหละแต่ว่า
รุ่นเดียวกัน
ได้ขนาดแล้วก็เสียบเลยโอ้ยได้อายุแล้ว
ใช่
อ๋อนี่คือติดแล้วครับอาจารย์
ติดแล้ว นะแต่เราต้องพักฟื้นเขาก่อน
มะขาม อ๋อเข้าร่มไว้
นะ อย่าไปทำอะไรรุนแรงกับเขา
อ๋อพวกนี้ก็เหมือนกัน
อันนี้คือติดแล้วแต่อันนี้เสียบใหม่
ใช่ไหม
ไม่พร้อมกันนะ
อืม
เพราะว่าทั้งต้นเนี่ยมันจะแก่ไม่พร้อมกัน
ครับ
นะแล้วแต่กิ่งไหนแก่แล้วก็เสียบเนี่ย
โอ้ นี่ครับใครมีตะโกสวยๆนะเสียบไม่เป็นนี่ยกมาให้อาจารย์
ก็ โอ้ยินดี
สอนได้เลย
ยินดี
ยินดี
นะแต่ว่าต้องมีการอะไรได้รับคำแนะนำจากการเตรียมกิ่งก่อน
อ๋อ
กิ่งต้นตอเนี่ยว่าพร้อมเสียบไหม
เตรียม มาก่อนเตรียมให้กิ่งให้พร้อมก่อน
นะมันจะเสียบได้นะ เนี่ย
นี่มาดู
การเตรียมกิ่ง
การเตรียมกิ่งเตรียมยังไงครับอาจารย์
มันต้องโยง คือ เวลาเราต้องการให้กิ่งได้ตำแหน่งเนี่ย
ครับ
เขาออกมาตรงนี้ตรงตำแหน่ง1 2 3เนี่ยนะแต่แล้วเราก็ต้องโยง
ครับ
ให้มันขนานกับพื้นไว้
โยงอ๋อเนี่ย
ถ้าเสียบตั้งๆเลยเนี่ยเวลาดัดมันจะดัดยาก
ครับ
นะ อย่างกิ่งเนี้ย เห็นไหม
นี่เหรอครับอาจารย์
มันแก่ก่อนเขาก็ต้องเสียบก่อน
อ๋อต้องรอให้กิ่งนี้แก่ก่อน
เนี่ย
พวกนี้อ่อนอยู่
ยาง
อันนี้ก็อ่อนอยู่
ใช่ เนี่ย
แต่อันนี้แก่แล้วเสียบได้เลย
แล้วมันก็ติดเลย
เริ่มแบบติดเสียบติดง่ายไหมครับหรือ
ถ้าหากว่ามันพร้อมทั้งกิ่งทั้งตอเนี่ยนะ มันก็จะง่าย ใช้เวลา 15 วัน
อ๋อ 15 วันคือรู้ผลเลย
รู้ผล
เนี่ยครับ
ฮะ
เสียบอ๋อแปลงร่างจากตะโกนา
มาเป็นตะโกหนู
เป็นตะโกหนู นี่ครับนี่วิธีการทำ
ได้หมด <laughs>
โอ้โหโอ้พวกนี้ก็คือ
นี่รอ
รอเสียบทั้งนั้นเลย
เสียบ พวกนี้ไม้เขาเรียกว่าไม้ คอยเข้าคิว
คอยเข้าคิว
<laughs> เข้าคิวต่อรอเสียบ คุณยังแก่ไม่พอก็เสียบไม่ติด
อ๋อ ไม่ใช่ว่าอยู่ดีก็เสียบไปเลยเนาะ
ไม่ได้ไม่ได้ครับคือประสบการณ์ที่ผ่านมาเนี่ยมันสอนให้รู้ว่าถ้าไม่พร้อมจริงอ่ะทำอะไรมันก็ไม่สำเร็จ
โอ้ อ๋อ
นะถ้าพร้อมมันก็สำเร็จไว
ครับ
นะ
แล้วกิ่งที่เอามาเสียบนี้ต้องเอาจากอย่างเอาตัดจากพวกนี้ได้เลยเหรอครับอาจารย์
ก็ดูที่ว่าอายุ ความแก่ความอ่อนดูที่ผิว
อ๋อ
แต่เรามีต้นพันธุ์อยู่
อ๋อนู่นต้นพันธุ์
เห็นไหม
ใหญ่มาก
ต้นพันธุ์นี้เราก็ลงดินไว้
อ๋อ
นะเพื่อเลี้ยงกิ่งเพื่อไว้สำหรับขยายพันธุ์
อ๋อ นี่ครับ
เห็นไหม
ต้นพันธุ์ใหญ่เลย
คุณแหวกดูก็ได้นะว่ามันมีทั้งกิ่งอ่อนกิ่งแก่
โอ้ อ๋อ
เห็นไหม
นี่ครับ
อันนี้คือต้นพันธุ์ไม่เป็นไร
เอาไว้เสียบ
ไม่เป็นไร
โอเคนี่นะครับ
เอามะเขือไม่กินไหมมะเขือพวง
<laughs>
โอ้โหนี่ตำน้ำพริกอร่อย
หมดยังแข่ง
กระพงกระเพราขึ้น
โซนนี้เรายังไม่เข้าเลย
ฮะตรงไหนก็ได้
ตรงไหนนะไอ้ฝั่งนี้ยังไม่ได้คุยโอ้อันนี้อะไรครับอาจารย์
กระถิน
กระถิ
<laughs> กระถินริมรั้ว
นริมรั้ว
ที่แรกว่าจะแกะซากเหมือนกัน
ไม่เอารูปตีนอีกเลยใช่ไหมครับ
<laughs> ไม่เอาหรอกเพราะว่าคือถ้ามีเยอะเขาหาว่าไอ้บ้าดิบ้าตีนวะ <laughs> อันนี้ข่อย
โอ้ข่อย
ธรรมดา
อ๋อ
นะ
ข่อยริมรั้วเอ้ยข่อยตามหัวไร่ไปนานี่ครับ
ใช่ นี่แหละอันนี้
โอ้อันนี้ นึกว่าไม้นอกเนี่ย
ผกากอง
อากากอง โอ้โหมีซากมีอะไรด้วยอันนี้ติดเคยติดดอกไหมครับอาจารย์
เพิ่งลงกระถางใหม่ยัง
อ๋อเพิ่งลงกระถาง
เพิ่งลงกระถางใหม่
สวยนะ
เดิมทีมันก็อยู่ในกระถางอนุบาลและอันนี้ก็หนามพรม
หามพรมหนามพรมโหเก่าๆแก่ๆ
สองต้น นี่มะนาวแป้น
มะนาวโอ้อาจารย์จับทำบอนไซได้หมดเลยเนาะนี่
ก็ คือเราหาไม้ใกล้ตัวนะ
ครับ คือบอนไซนี้มันทำได้หมดเลยไหมครับอาจารย์
คือถ้าจะคิดจะทำอะไรก็ได้มะเขือยังออกลูกเลยเนี่ยเห็นไหม
<laughs> มะเขือ
แต่อย่างว่าแหละพวกนี้มันเป็นพืช ที่ต้องเอาไปปรุงอาหาร
ครับ
นะ มันเกิดง่าย
แล้วก็ดับง่าย
มันก็ไปง่ายก็แล้วแต่
อ๋อ โอ้โห
จะเลี้ยงให้อยู่ยงคงกระพันมันก็คงไปไม่รอด
ก็ไม่ใช่เนาะ โอ้แต่พวกนี้สวยจริงๆ
นี่ไงมะขามแคะอันนี้ก็เป็นซาก
อ๋อนี่ที่เสียบที่ซาก
เสีย
อันนี้ก็ทรงแปลกๆดีนะครับอาจารย์
<laughs>
<laughs> ไม่อยากคิดต่อเลยนะ
ไม่คือจะแกะเป็นอย่างอื่นก็มันด้วนไง
ครับ
ตอมันด้วนมาแล้วก็เอาแค่แล้วมันผุตรงเนี้ย
อ๋อ
อีตรงนี้ก็พาแห้งตายก็เลยแกะซ้ำ
อ๋อ อ๋อเพื่ออ๋อแท่งแค่นี้เพื่อเล่นตรงนี้ต่อได้ โอ้นี่ก็เสียบเหมือนกัน
ได้ละเดี๋ยวพอมีกิ่งครบตามตำแหน่งแล้วก็ลงกระถางจริง
อืม โอ้
การลงกระถางจริงก็ต้องเลี้ยงอนุบาลให้มันแข็งแรงก่อน
ครับก็อันนี้ก็น่าจะครบถ้วนนะครับสำหรับสวนอาจารย์ใครสนใจก็ลองติดต่ออาจารย์ ติดต่ออาจารย์ล่วงหน้าก่อนนะครับลองนัดกันมาเผื่ออยากเข้ามาชมไม้อาจารย์นะครับ ไงก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชมวันนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับ